ก็ เรา ก็มีนะครับการทำงานอยู่ในป่า ครับ บางทีเราก็ ก็มีอารมณ์นะครับศิลปิน มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ได้อยู่อุทยานชาติแม่วงนะครับ แกก็อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ แกอยู่แกก็นึกเพลงขึ้นมาได้แกก็แต่งขึ้นมาหนึ่งเพลงนะครับ นั่นก็คือช่องเย็นครับ สายลมหนาวโบกโบยผ่านมา มองพื้นป่าแสนไกลสุดสายตา ไพรพนา สวยงามตระหง่านฟ้า อีกมากมายสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ ธรรมชาติป่าหิบเขาที่สูงชัน คืนและวันช่างเริงรื่นชื่นอุรา บริสุทธิ์ไร้พิษภัยกลางอากาศ ใจกังวานเรื่องลือชื่อช่องเย็น ถ้าหากคุณ ได้มาสัมผัสพักผ่อน ความหนาวเย็นสมดังปรารถนา สุขสงบไร้ความทุกข์ทั้งกายและใจ นานวันความทรงจำไม่ลืมเลือน มวลหมู่นกโผบินบินอากาศ ปราศจากความรู้สึกคนทำลาย ถ้าสายลมชมหมอกสวยอยากกลับไป ใจทั้งใจ หนาวนี้ที่ช่องเย็น ถ้ามีโอกาสนะครับ เชิญนะครับที่อุทยานชาติแม่วงนะครับ ถ้า คุณ ได้มาสัมผัสพักผ่อน ความหนาวเย็นสมดังปรารถนา สุขสงบ ไร้ความทุกข์ทั้งกายและใจ นานวันความทรงจำไม่ลืมเลือน มวลหมู่นกโบกบินบินอากาศ ปราศจากความรู้สึกคนทำลาย พาสายลมชมหมอกสวยจากกลับไป ใจทั้งใจหนาวนี้ที่ช่องเย็น พาสายลมชมหมอกสวยจากกลับไป ใจทั้งใจ หนาวนี้ที่ช่องเย็น นะครับ สำหรับโครงการนี้ก็เริ่มมามีสองอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงและอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ อยากจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติคลองลานบ้างนะครับ นั่นก็คือน้ำตกคลองลานครับ ไปกับพี่ไม่เจ้าตาหวานน้ำตกคลองลานเคยเห็นหรือเปล่า บ้านพี่อยู่ที่คลองลานอยากชวนตาหวานไปดูหนุ่มสาวสงกรานต์เขาเล่นสนุกอยากมีความสุขต้องไปเที่ยวคลองลานไปกับพี่ไม่เจ้าตาหวานไปดูลำธารที่ไหลมาแสนไกลภูเขายาวหยัดลายเลี้ยงได้ยินเสียงน้ำสาดสดใส หนุ่มสาวก็ไปเที่ยวกันละแสนสุขสำราญยิ่งกว่าที่ใด เชิญที่รักไปเที่ยวสักพักให้จิตแจ่มใส ไปชมละชาวเขาอีกอกะเหลี่ยงรีซอร์ก็มีมากมาย ขอเตือนก่อนนะน้องแก้วอย่าไปรักหนุ่มมงที่จะเสียใจ คลองลานมีสถานรื่นรมหากไปเที่ยวไปชมแล้วจะติดใจ ตัวพี่ที่มีรักจริงไม่หลอกเหมือนลิงจึงได้ชวนไปถ้าหากละเสร็จสิ้นสงกรานต์จะชวนเจ้าตาวะแต่งงานเร็วไว เชิญที่รักไปเที่ยวสักพักให้จิตแจ่มใส ไปชมละชาวเขาอีโก กะเหลี่ยงลีซอก็มีมากมายขอเตือนก่อนนะน้องแก้วอย่าไปรักหนุ่มโม ที่จะเสียใจ น้องลานมีสถานรื่นรมหากไปเที่ยวไปชมแล้วจะติดใจ ตัวพี่นี่รักจริงไม่หลอกเหมือนลิงจึงได้ชวนไปถ้าหากจะเสร็จสิ้นสงกรานต์จะชวนเข้าตาวัดสัญญาเร็วไว ครับขอบคุณครับ